สนับสนุนโดย ยาคอสช่วยให้นอนหลับจากอ้วยอันโอสถ เชอริลอน Seamless Bra ไร้โครงไร้ตะเข็บเก็บทรงสวยจากเชอริลอนอินทิเมต โปรเทคไทเทอราพีสบู่ที่สมาชิกพันทิปรีวิวเป็นอันดับหนึ่ง
มาซ้อมยืนขายตัวริมถนนเหรอ ก็ดีนะ เผื่อพ่อฉันเบื่อแกเมื่อไหร่จะได้มีลู่ทางไง
นี่แกเป็นใครเหรอ
ก็ลองไปถามคนที่แกเรียกว่าผัวดูสิ ผัวที่แกแย่งมาจากแม่ฉันไง
อ๋อ ลูกอีเมียแก่
อีบ้า แกเลิกยุ่งกับพ่อฉันซะ และอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
พูดแบบนี้เนี่ย ต้องกลัวด้วยใช่ปะ ฮะ
ก็ถ้าแกไม่หน้าด้านเกินไปอ่ะ แกก็ควรจะกลัว
ขนาดแม่แกยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย แล้วเด็กอมมืออย่างแกเนี่ยจะทำอะไรฉันได้
อีกะลี่
แม่แกต่างหากนะที่ต้องกลัวฉันแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ถ้าฉันไม่ได้ยุ่งกับแก แกก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่งั้นเนี่ยอย่าหาว่าฉันไม่เตือน และถ้าคุณยนเขารักลูกเขามากเนี่ย เขาก็คงไม่มีฉันหรอกนะ น่าสมเพชว่ะ
นี่ยังไม่นับความจริงที่ว่า พ่อไม่ได้มีเมียน้อยแค่คนเดียวนะคะแม่ อยู่บ้านนู้นเขาคงมีความสุขกว่าอยู่บ้านนี้มั้ง อีนั่นมันคงบำเรอพ่อดีกว่าแม่
แล้วถ้าคุณยนเขารักลูกเขามากเนี่ย เขาก็คงไม่มีฉันหรอกนะ น่าสมเพชว่ะ ขนาดแม่แกยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย แล้วเด็กอมมืออย่างแกเนี่ยจะทำอะไรฉันได้
โอ๊ย โอ๊ย อีชั่วโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
รีด ดึกแล้วยังไม่นอนเหรอลูก แล้วทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หลิดเครียดเรื่องสอบอะครับ กูไม่ได้เกรดสี่
รีดลูกเก่งอยู่แล้ว คนเก่ง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้สี่ทุกวิชา ก็เป็นคนเก่งดีละลูก
จริงๆแล้วหลีดมันรอพ่อครับ พ่อกับแม่จะเลิกกันไหมครับ
ไม่หรอกลูก แม่รู้ว่า ตอนนี้ฤทธิ์ไม่เข้าใจ ว่าพ่อกับแม่เป็นอะไร แต่ลูกก็โตแล้ว ลูกมีความคิดเป็นของตัวเอง แม่เชื่อนะ ว่าลูกจะเลือกได้ ว่าจะให้ปัญหาของพ่อกับแม่ส่งผลอะไรต่อไปกับลูกในอนาคต แล้วแม่ก็หวังนะ ว่าลูกจะเลือก ที่จะไม่รับมัน
แม่ยังรักพ่ออยู่ไหมครับ
รักสิลูก แล้วพ่อเขาก็ยังรักแม่เหมือนกัน แต่ปัญหาของพ่อกับแม่ มันไม่ใช่ว่าเราไม่รักกัน แต่รักกันแล้ว ปฏิบัติต่อกันยังไงมากกว่าที่เป็นปัญหา
แล้วสิ่งที่พ่อเขาปฏิบัติกับแม่ มันทำให้แม่เกลียดพ่อไหมครับ
คุณพี่ครับผมว่าสนใจน้องคนนั้นไหมครับหุ่นดีอึมเลย โอ้ฟูด้วยหรือว่าจะเป็นน้องคนสุดท้าย สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่มีเด็กประจำไหมครับ อ๋อไม่ เชิญนั่งก่อนเลยครับ คุณพี่ชอบคนไหนครับ น้องคนซ้ายสุดนะครับตรงนั้น เป็นเด็กที่เพิ่งมาใหม่ หรือว่าคุณพี่อยากได้ฟีลแรงหน่อยน้องเสื้อเหลืองอกจะฟูหน่อยครับ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของครอบครัวคืออะไร ความเชื่อใจไง ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นจากความจริงใจ แต่คุณทำลายมันแล้ว การกระทำของคุณมันทำลายครอบครัวของเรารู้ไว้ซะ รักษาครอบครัวที่ไหน คุณออกมาทำงานนอกบ้านกับไอ้หมอนั่นนะ
เดี๋ยว ผมขอกินเหล้าก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
ทำแผลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอันตรายแล้วล่ะ แต่ก็ยังต้องดูอาการคืนนี้กันก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ขำว่ะ เมื่อกี้ยังสนุกกันอยู่แท้ๆ ไปไปมาไงเดี้ยงซะงั้นน่ะ
ตลกมากปะ จิตใจต้องต่ำตมขนาดไหนอะถึงมาหัวเราะเวลาคนอื่นเขาเจ็บตัวเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากให้เครียด ก็แค่แขนขาหักนิดๆหน่อยๆเอง แต่ว่า อวัยวะสำคัญ ก็ไม่ได้เสียหายนี่นะ
เฮ้ย
อะไรวะโอ๊ยเฮ้ยหยุดเจ็บนะเว้ยอุตส่าห์ช่วยไอ้แท้เป็นไรวะ ฮะ
ก็มาตามใส่ก่อนทำไมอะ
สามอะไรวะทำอย่างกับไม่เคย
คุณยนต์
สวัสดีครับคุณยนต์
เอ่อ คุณยนต์คะ นี่พี่รับล่าค่ะ
แหม ไม่ต้องแนะนำก็ได้มั้งพี่รู้จักคุณยนต์อยู่แล้วใช่ไหมครับ คนเคยรู้จักกันนะครับ
ขอโทษนะครับ ผมจำไม่ได้
งั้นถ้าจำไม่ได้เนี่ย ผมขออนุญาตแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ ผมชื่อลับล่าครับ ผมเป็นรุ่นน้องของคุณนีลาภรรยาของคุณ แล้วก็ เป็นรุ่นพี่ในวงการของน้องหอมนะครับ
รุ่นพี่
อ๋อ หมายถึงเพื่อนของเพื่อนนะคะ วันนี้หนูไปเที่ยวกับกลุ่มนางแบบที่หนูรู้จัก แล้วพี่รับล่าเขามาขอจอยด้วยอะค่ะ หนูกับพี่เขาเพิ่งเคยเจอกันวันนี้ค่ะ
ครับผมกับน้องเพิ่งเคยเจอกันเองครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์พาเมียผมมาส่งถึงโรงพยาบาล
ยินดีครับเต็มใจอยู่แล้วครับ
เออ นี่ก็ดึกมากแล้ว ยังไงขอบคุณพี่รับล่ามากเลยนะคะที่มาส่งหนูที่โรงพยาบาล แหมเจอกันวันแรกเนี่ยก็ลำบากเลย ไม่รบกวนแล้วนะคะ พอดีว่า คุณยนต์เขามาเฝ้าต่อละ พี่กลับไปก่อนเถอะค่ะ
แหม ไม่ต้องรีบไล่หรอก คุณยนต์มาเนี่ย ยังไงพี่ก็ต้องไปอยู่แล้ว ดูแลตัวเองนะจ๊ะ <laughs> กุดไนครับคุณยนต์
แน่ใจนะ ว่าแค่เพื่อน
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ นี่ คุณคิดว่าหนูนอกใจคุณงั้นเหรอ ขนาดหนูนอนเจ็บอยู่แบบเนี้ย แทนที่คุณจะมาเป็นห่วง แต่คุณกลับมาระแวงหนูเนี่ยนะ หนูจะพูดกับคุณอีกครั้งนะ ว่าหนูกับพี่เขาเพิ่งเคยเจอกันวันนี้
เพิ่งเคยเจอกัน ก็เลยสนิทกัน ถึงขนาดว่าต้องมีการโอบ ซบ แล้วก็กอดกัน แบบนี้เลยเหรอ
มาบ่อยไหมคะพี่
มีถุงยางหรือเปล่า
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเรื่องระหว่างเราเนี่ยอย่าเอาลูกมาเกี่ยวข้อง
ทำไม ทำไมหนูจะพูดไม่ได้ ที่หนูเป็นสภาพเนี้ยก็เพราะว่าลูกสาวคุณมันขับรถชนหนูไง
เกือบจะลืมว่าวันที่ความรักดีอยู่วันนั้นมันนานเท่าไหร เกือบจะจำไม่ได้ว่าเธอคือคนนั้นที่บอกรักฉันมากมายเกือบจะลืมว่าคนที่ยังหายใจอยู่ตรงนี้คือตัวฉันไงแต่วันพรุ่งนี้จะไม่มีคนที่เคยงมงาย